สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเภสัชอยากเล่านะครับ ผมจะลองมายกตัวอย่างภาวะโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากการเป็นเบาหวานให้ทุกคนได้ฟังนะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเคสที่เจอบ่อยๆในโรงพยาบาลนะครับว่าจะมีเคสอะไรบ้างหนึ่งนะครับคงหนีไม่พ้นโรคของระบบทางดวงตานะครับ เมื่อร่างกายเรานะครับผมมีภาวะของน้ำตาลในเลือดสูง ร่างกายจะมีการขับน้ำตาลออกมาบริเวณต่างๆ รวมไปถึงเลนตาด้วย โอกาสในการเกิดพวกจอประสาทตาเสื่อม ต้อหิน ต้อกระจก หรือว่ามีโอกาสในการเกิดจอรับภาพฉีกขาด สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับมีโอกาสในการเกิดตาบอดได้ครับโรคแทรกซ้อนต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมนั่นคือภาวะไตวายไตเสื่อมจากการเป็นเบาหวานนั่นเองครับไตนะครับผมมีหน้าที่กรองสารกรองของเสียต่างๆและเมื่อมีน้ำตาลในเลือดสูงนะครับผมหลอดเลือดบริเวณนั้นก็จะเกิดการทำลายสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับทำให้ไตนั้นทำหน้าที่ของเขาได้อย่างไม่เต็มที่การกรองลดลงจนบางคนนะครับผมพบเห็นพวกปริมาณของโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะได้นอกจากนี้นะครับปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดภาวะไตวายนะครับผมนั่นก็คือการที่ทานยาเบาหวานปริมาณมากๆนะครับผมบางคนเนาะควบคุมระดับน้ำตาลของตัวเองไม่ได้นะครับคุณหมอก็แอดยามาให้เพิ่มยามาให้ปริมาณมากๆเนาะสุดท้ายนะครับโอกาสในการเกิดไตวายไตเสื่อมก็เพิ่มมากขึ้นจากการทานยาเบาหวานที่ปริมาณมากมายหลายชนิดจากสารเคมีที่อยู่ในยานั่นเองครับและอีกหนึ่งภาวะแทรกซ้อนที่น่าสนใจนะครับไม่พูดไม่ได้นั่นคือภาวะโรคหลอดเลือดตีบตันนั่นเองนะครับเมื่อมีภาวะของภาวะน้ำตาลสูงจากการเป็นเบาหวานนี้แหละครับผมโอกาสในการเกิดหลอดเลือดตีบตันเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้อย่างไม่เต็มที่ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับโอกาสในการเกิดเบาหวานเกิดขึ้นได้ทุกคนเราสามารถป้องกันได้แค่เปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองวันนี้เภสัชอยากเล่าไปแล้วครับสวัสดีครับ